สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนของผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี เอฟ ซี ตอนสายๆพี่น้องครับผมด้านหน้าช่างน้อยก็ สาวบนสายันซาวนะครับ โอ้พี่น้องได้มาจอดดีครับพี่น้องแล้วได้ที่จอดดีมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีนะครับผมกำลังเริ่มเร่งตั้งเวทีนะครับ อาจารย์สันเพิ่งมาถึงครับผมเพิ่งมาถึงก็เลย พากันเร่ง พากันเร่ง พอดีว่า พากันเร่งเมื่อตั้งเวทีด่วนเลยพอละ พากันมาหอด ครับผม กำลังเร่งตั้งเร่ง เร่งมือครับพี่น้องนะ อาจารย์สันผู้นำทีมงานเหมือนเดิม ในตาไลฟ์ครั้งที่ห้าสิบสองนะครับวันนี้รับเชิญหญิงลีศรีชุมพลนะครับ ช่างน้อยก็จะดีแล้วพี่น้องกำลังขนลงเลยนะพี่น้องเนี่ยเพิ่งมาถึงนะครับ มาถึงเพิ่งกินข้าวกินน้ำกันเลยฝ่าเร่งแป๊บเดียวพี่น้องมาโดนแป๊บเดียว ทีมงานคุณภาพอาจารย์สันสวัสดีครับผมเขามาหอดอาจารย์ เขาก็มาหอดบ่ กินข้าวกินน้ำอะไรมันบ่ เออคือได้แบบดีผมจอดรถที่ดีครับเลย อาจารย์สันตามผู้นำทีมงานนะครับพาลูกน้อง จากคอนไว้เตรียมตั้งเวทีแล้วพี่น้อง นะครับ ตั้งแล้วพี่น้องตั้งแล้ว อาจารย์ขาวว่าคือหุ่นดีอาจารย์นะ ขึ้นเลิกนะครับพี่น้อง เลิกเลิกเช้าครับตอนเช้า ตั้งเวทีนักตรงนี้นะครับผม อาจารย์เต้ยสุดหล่อสวัสดีครับ เขาก็ฝืนปะ ตั้งเวทีตั้งแบบก้อนเลยพี่น้องหันหน้าออกด้านนี้เหมือนเดิมครับผมครับ เวทีเราตั้งอยู่ที่เดิมนะครับเราก็จะหันหน้าทางนี้เหมือนเดิมทุกอย่างคือเหมือนเดิมหมดครับผม แล้วเหลือจนในพี่น้องเด้อ มาหอดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งพักกันกินข้าวกินน้ำพี่น้องก็เร่งเลยครับพี่น้องมานี่ อาจจะบ่โดนนะครับพี่น้องประมาณสี่ห้าชั่วโมงน่าจะแล้วครับผม อีกไม่นานนะครับ นี่คือรถเครื่องเครื่องปั่นไฟนะครับผม เครื่องปั่นไฟพี่น้องเครื่องปั่นไฟ เร่งมือแล้วครับเร่งมือแล้วเร่งมือแล้ว พอดีรถ รถหกล้อสองคันพอดีเลยครับพี่น้อง รถหกล้อเข้ามาสองคันจะมีที่เหลือนะครับผมยังมีที่เหลืออยู่นะครับ กว้างมากนะครับโดมกว้างมาก โดมของเรากว้างมาก พระเจ้ามากออกตัว เวทีเก่า รถเข็นเข้าไปบ่ได้เขาเจ้ามากออก เวทีใต้เห็นพระเจ้ามากออกไว้วะรถเข็นเข้าไปเอาบ่ได้ โอ้ก็เลยให้เขาเจ้ามากไว้หันก่อน ปกติจะมีเวทีลิกอยู่ตรงนี้นะครับปกติรถเข็นมันยกเสาก็เลยให้เพื่อนเอาออกก่อนครับพี่น้อง รถเข็นมายกมายกเหล็กนะ ก็เลยให้ออกไปก่อน ครับเวทีเราตั้งด้านนี้นะครับผม รอลุ้นรอชมเวทีของเรานะครับจะอลังการขนาดไหนครับผม เพราะมันน่าจะตกแล้วฝนมาแรง <laughs> แต่ต้องฝนตกมาแรง หลายคนพี่น้องอาจารย์ค่อนไหวหลายคนคนละไม้คนละมือข้าวเดียวพี่น้องคนละไม้คนละมือแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วขึ้นโครงแล้วนะครับขึ้นโครงแล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอด พามาชมขั้นตอนการตั้งเวทีครับผม พอดีสองขั้นพอดีเลยพี่น้องรถหกล้อเข้ามากว้างนะครับผมกว้างมากนะครับ รถหกล้อเข้ามาสองคันพื้นที่ยังเหลือๆเลย เร่งมือครับเร่งมือ เพิ่นเฮ็ดตลอดพี่น้องเพิ่นก็เลยคล่องแป๊บเดียว บ่ ตั้งแล้วก็กู้แล้วก็ตั้งแบบด่วนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเก่งพี่น้อง ทีมงานทีมงานทีมงานคุณภาพ เนาะโอ้เลย เลยกันศาสตร์เลยตัวนี้ จะอยู่ด้านนอกนะครับด้านนอก สี่โอ้ ค่ากันศาสตร์
ไป ติดยาว ดับมา เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้เขาแข็งแรงเลยพ่นอ่ะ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 
หมุนลงสิหมุนลง
ว้าย แต่เสียวเนี่ย
โอ้ยได้นอนมาทาน ไอ้ว่าเสียเสียตีของมัดเตลังกาไว้นะ
จานขาวจานขาว
มัดเตแอลนะอย่างตกนี่
แมนแมน โอ้ข่อยประกาศเขาได้ข่อยญาติ เขาขึ้นตลอดเพื่อสิ้นนี่พี่น้องกัน พอดีเห็นปะหนึ่งสองสามสี่ สี่สั้น พอดีเห็นปะนี่ พี่น้อง
ขั้น อันเนี้ยอยากรู้เป็นยังว่ายืดอดีก็เลยตัวเนาะ
ครับพี่น้อง มาหอดบ้านแล้วครับผมมาดูการทำอะไรของ ช่างน้อยนะครับผมกับน้องอ้อม แฟนช่างน้อยเห็นมาไล่ฐานในตาไล่ครั้งที่ห้าสิบสองครับพี่น้อง ครับผมกำลังลิงครับผมกำลังลิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังเห็นมาไล่น้องอ้อมมันดังดิดฟอร์เมีย ตอนนี้สร้างช่างอาจารย์คนไวกำลังเล่งครับพี่น้องกำลังเร่งตั้งเวทีนะครับ มาตราจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเพิ่นเลิกเสาพี่น้องก็เลยเก็บเวทีพักกันเดินทางมาหอดก็เลยกินข้าวกินน้ำก็เร่งตั้งเวทีต่อครับพี่น้อง ด้านนี้น้องอาร์ม น้องอาร์มก็นอนครับพี่น้องน้องอาร์ม ตกกวนหมู รับแล้วพี่น้องเกิดเสียงฝนให้น้ำ เราหลุดเราส้มคลิปอะไรนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวช่างน้อยทำเสร็จสรุปยอดสรุปนู่นนี่นั่นให้แล้วก็ จะ ลงคลิปให้ดูอีกครับผมรอลุ้นว่ามีของใครบ้างครับผม ขอบคุณขอบคุณบ้านทักทุกบ้านนะครับ ปังมากครับนำอะไรรอบนี้ ครับผม คลิปนี้กับประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้ครับผมจังไหนขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเด้อเดี๋ยวช่างน้อยอัปเดตให้ดูใหม่ครับผมพบกับคลิปหน้าเจ้าชานีจังไหนขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินเจ้าชานีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จุ๊บนะจุ๊บนะ
จุ๊บจุ๊บไม่ออก